ครับผมยินดีต้อนรับสู่วิถีชนบทลุงมหาครับ มื้อนี้ มีทริปพิเศษครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณจักตีสองครึ่งครับตอนนี้ ผมมีทริปพิเศษไอ้ ผมหยอดข้าวหนูไว้ตอนหัวค่ำครับ สิพาไปยิงหนู ตอนนี้ก็ตีสอง กว่าครับ ตีสองครึ่ง เบิ่งหนูอันในทอ ซะก่อนครับ ที่ หนูพวกนี้ผมใส่บ่วงมาแล้วครับดักบ่วงมาก็เสียวมาเลี้ยงเอามาเลี้ยงเอามาผสมพันธุ์ อยู่ในนี่สี่ตัว กำลังเลี้ยงให้มันใหญ่เป็นสาวเป็นบ่าว อยู่ในนี่ก็ มีอยู่ สองตัวครับ หนูปลาทั้งนั้นครับ แย่งกับบ่เห็น เดี๋ยว หนูปลา หนูปลาทั้งนั้นครับสองตัวนี้ ตัวผู้อันนั้นตัวผู้ ใหญ่เด้อครับหนูปลาก็ได้ นี่ตัวแม่ ที่สุดหนึ่งครับ สุดหนึ่งอยู่พี่ ครับ พวกนี้ก็ดักมาทั้งนั้นแหละครับ ใส่บ่วงดักโอ้แย่งกับบ่เห็น ใส่บ่วงดักครับ พอเห็นอยู่เนาะ นี่กำลังกำลังเอาผสมพันธุ์กันอยู่ครับนี่ก็ได้ ตัวแม่ก็งามอยู่ด้วยครับตัวนั้นตัวแม่ตัวดำๆครับ ตัวแม่นี่ตัวผู้ ผู้เป็นหนูแผงครับ ยืมหมูมาผสม ตัวแม่น่ะหนูปลาครับใส่บ่วงมาได้งามอยู่ครับเห็นบ่ตัวใหญ่อยู่เด้ กำลังเป็นสาว บ่ฮู้ว่ามันทับกันหรือยัง เอาลงไปประมาณเกือบอาทิตย์นะครับประมาณอาทิตย์หนึ่ง อันนี้อีกทอหนึ่งครับ ครับ ทอหนึ่งตัวนั้นตัวผู้ครับนอนขดอยู่ผู้เดียว ผมเอาตัวแม่ลงไปสองตัวครับตัวนี้ตัวแม่ในหนูปลาครับสองตัวผมดักบ่วงมาได้ เอาลงไป ตัวผู้ตัวเดียวโอ๊ยมองไม่เห็น นี่ตัวแม่ ตัวแม่ก็ กำลังเป็นสาวครับ ตัวผู้มันแก่แล้วกับผู้ว่าเดี๋ยวก็บ่เห็น ครับเดี๋ยวสิพาไปยิงหนูครับ พูน อายุฝากคลองนี่แหละครับฝาก ตรงสวนนั่นถ้าใครเคยเบิ่งคลิปผมก็สิ อยู่ตรงสวนไอ้ ปลาผมนั่นแหละครับสวนผักหวาน สวนไม้ปลา เดี๋ยว ได้บ่ได้ก็จะว่ากันนะครับ ผมเคยไปยิงนั่นแหละครับตรงไอ้ ที่ผมสิไปเนี่ย เคยได้หลายตัวแล้ว แต่ว่าไม่ได้ไปหลายมือครับหนูมันยังอยู่ครับ ก็เลยไปหยอดเขาไว้ หยอดเขาไว้ไหม ตอนนี้ก็ตีสองเครื่องเกือบตี อาจจะ ใกล้ๆตีสามแล้วล่ะครับ เดี๋ยวสิพาไปแย่งหนู เป็นทริปพิเศษพิเศษครับ แย่งหนูกลางคืน แย่งหนูนี่ใส่ไฟอ่อนๆได้ครับใส่ไฟหุงมาได้มันมันแขะครับ ให้เห็นแต่ตาพอ นี่ใส่ซ้ำนี่แหละครับ แต่ปกติไฟมันก็สิแจ้งปานนี้ แต่ว่าเขาจะผมสิรีลงให้มันประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ เนี่ยเขาส่องหนู คืออาจจะ ประมาณหน่อยนึงครับ แต่ว่าถ้าปกติอย่างที่เขาก็เปิดให้มันเห็น หนทาง ลมหนาวกำลังมาครับมื้ออื่นพยากรณ์อากาศ ว่าสิบเจ็ดถึงสิบเก้า สีหนาวจัดโทษนะครับลงคลอง ข้ามคลอง น้ำ ผม นี่ครับผมหยอดเขาไว้ตรงนี้ ตรงนี้ผมก็ได้แล้วครับตัวหนึ่งลองสองสามมือที่แล้ว ยิ่งเอานี่แหละครับหยอดเขา แต่ว่าผมมาเบิ่งตอน คำนะมันห้อยกัด ห้อยกินยังใหม่ๆอยู่ครับกัดใหม่ แสดงว่ามันบ่ทันเบิดครับ แล้วนั่นสิมาเบิ่งครับ แล้วก็หยอดไว้ตรงในพูนครับ อีก หลายกล่องอยู่หยอดไว้ตรงนี้สามสี่กล่อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งครับว่ามันสิ เข่าบ่ เข่าให้ก็แค่นี้ครับ ใช้ไฟประมาณนี้เลยครับ โอ้โหครับเมื่อกี้นี่ ตัวบักใหญ่หนึ่งครับอยู่นี่ ตาแดงยังคืงอยู่ กำลังนั่งกินข้าวอยู่ รู้แล้วครับว่ามันมี เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเข้ากินอีกอยู่ ใจเย็นครับใจเย็น นั่งเห็ดเขาเมาอยู่ พี่น้อง เป็นตะสะอ่อนตะบักใหญ่หนึ่ง เดี๋ยว มันสิเสร็จเท่าสักหมื่นหนึ่ง เดี๋ยวมันสิเสร็จผมสักหมื่นหนึ่งครับ ใจเย็น เดี๋ยวค่อยกลับมา นี่ครับกองเขา โอ้ยตัวบักใหญ่หนึ่งครับเมื่อกี้นี่ โอ้ ตัวที่ผมได้น้อยกว่านี้ครับก็สิแม่นลูกมัน อันนี้แม่มันครับ โอ้ รู้แล้วว่ามีหนู รู้แล้วว่ามันยังอยู่ ว่าอยู่ว่ะ ห้อยกัดใหม่ๆอยู่ มันกินไอ้ นอเพกครับ มันกินนอเพก นี่ เอ ตัวที่ตัวที่ผมได้ผมได้อยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ละ อยู่ตรงนี้ นี่ครับ มานี่ มาอยู่ตรงนี้ มันเป็นไข่มันอยู่นี่ครับ ขุยมันอยู่นี่ โอ้ย คักหนูตัวมันกิน สะอ่อนตัวมันหนึ่ง ถือบ่วงเด้ เออมืออื่นผมเอาบ่วงมาใส่ครับ เอาบ่วงมาใส่พอมืออื่น หนูนี่ประสาทเร็วเด้อครับ แค่เขาเสียงแก๊กนี่ โอ้มันรู้แล้วเด้ ถึงสิอยู่ไกลก็ได้ประสาทมัน สัมผัสมันเร็วครับ แล้วก็ระยะไกลพร้อม ผมก็บ่อยากยิงหรอกครับ จริงๆแล้วผมอยากดักบ่วง เพราะว่าผมอยากได้ตัวตัวเป็นๆครับ เสี่ยวไปเลี้ยงครับ แต่ว่าบางที่ มันบ่ติดบ่วงมันบ่ผ่านบ่วงผมก็เลยต้องยิงครับ ถือว่าเป็น อีกวิธีหนึ่งครับ ของ คนที่อยู่ตามชนบทนี่แหละครับ แต่สิว่าจริงๆแล้วนี่ มันก็เป็นการ เอ่อจำกัดประชากรของหนูล่ะครับ แต่เราบ่มีการอัน จำกัดประชากรมันลักษณะนี้นี่ หนูมันสิขยายพันธุ์เร็วขนาดเด้ครับ แล้วก็สิเป็น ไอ้ผลเสียต่อพืชไร่ที่เราปลูกนี่แหละครับผม ก็ถือว่าเป็นการ เป็นห่วงโซ่ครับห่วงโซ่ ห่วงโซ่อาหาร โอ้หนูตัวเมื่อกี้นี่คักครับ โอ้ขอแค่เห็นตัวมันยังซี่ก็ดีใจแล้วครับวันมี เพราะว่าสักมือหนึ่งก็ได้ครับ ยิ่ง เสียบ่วงมาใส่ครับ มันได้ตัวเป็นๆเอาไป คันได้ ตัวแม่มันนี่แห้งคักครับเอาไปผสมพันธุ์เลย บ่ต้องรอครับเพราะว่า ถ้าเขาเอาลูกมันบางที่มันยัง บ่ทันพร้อมครับเขาก็ต้องเลี้ยงคุณมันซะก่อน อ่ะผมมีอีกหมายหนึ่งครับ ตรงพูน เดี๋ยว พาไปครับ ครับผมหมายก็อยู่ข้างหน้าผมนี่แหละครับ ไปเบิ่งกันครับ ว่าสิเข่าบ่ ตอนหัวค่ำมันเข่าตัวหนึ่งแหละครับผมมาเบิ่งละแต่ว่าบ่ได้ยิงครับ เร็วขึ้นอย่างนี้พอจะเห็นไฟ ลิบหลด แคะครับ เบิ่งตอนนี้เป็นยังไง เข่าบ่ ครับกองหนึ่ง บ่เข่าบ่มีครับ บ่คือมันผ่านไปหรือบุนี่ หมายต่อไปครับ บ่เข้าครับ บ่มันผ่านไปแล้วบุ บ่มันกินข้าวผมเบิดบ่ ตอนหัวค่ำมันเข้ามานี่แหละครับนี่ นี่ตัวนี้ บ่ได้ยิง ตอนนี้คือสิเบิดแล้วล่ะเข้า บ่เข้าครับ ก็เสียดายครับตัวที่เห็น ตัวใหญ่เติบเลยครับ นะเดี๋ยวมันบ่ รอดผมดอก ครับผมมื้อนี้ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้สนิทนะครับเด้อ มาส่องหนูครับว่าได้ก็อย่าว่ากันครับ ถือว่าได้รุ่นอยู่ครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่เอ่อ กด ซับสไครบ์นะครับเด้อที่ผ่านมาขอบคุณหลายหลายครับ แล้วก็ผู้ใดมีโอกาสได้เข้ามาชมครับ ก็ฝากด้วยนะครับเด้อฝากช่องวิถีชนบทกับลุงมหาครับ ฝากกดติดตามครับผม ครับคลิปนี้ก็ ไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมว่าสิ ผมว่าสิจบคลิปแล้วแต่ว่ามันมี เหตุแทรกเข้ามาครับ คือไอ้ตอนแรกที่ผมว่าเห็นหนูมันบอกครับที่มัน พอเห็นแล้วมันก็โจร หลบ พอผมกลับมาอีกครับมันมากินอีกกล่องหนึ่งครับผม เอา กล้องออกมาถ่ายเอาโทรศัพท์ออกมาถ่ายเบิ่งบ่ทันครับผมแขะ ก็เลยตัดสินใจยิ่งครับนี่ครับผลงานครับถด นี่ครับ โอเคตัวใหญ่เติบครับตัวผู้ครับ เข้าตรงนี้แหละครับ ก็ว่าเห็นตา อืม ใช้ได้ครับ ใส่งามครับนี่ ใหญ่เติบเด้น่าจะประมาณจะ หก หกขีดน่าจะได้นะ นี่หางครับเบื้องหาง นี่หางกับนี่ก้อยผม หาง ครับทริปนี้ก็ถือว่าหมานครับ โอเคใส่ได้ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆครับผมกับฝาก แถมไทยในอยเด้อครับเด้อฝาก ย้ำอีกครั้งครับย้ำอีกครั้งอย่าลืมข้านกันเด้อครับเด้อฝากช่องวิถีชนบทกับลุงมหานะครับผม ครับสวัสดีครับผมของแถมครับ